สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ใครที่ อาจจะมีปัญหานะครับว่า ซักเสื้อผ้าอยู่นะฮะแต่ว่า ระบบปรับผ้านุ่มนะครับใช้งานไม่ได้นะฮะ วิธีแก้ปัญหานะครับผมก็จะลองเปิดฝาท้ายเครื่องซักผ้าดูนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะครับ ในกรณีของผมนะครับเป็นกรณีสายขาดเพราะว่า หนูนะครับเข้ามากัดนะครับ ปกติจะอยู่อย่างนี้นะครับ และสายตรงนี้นะครับมันก็กัดจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะทำการรื้อเพื่อที่จะต่อสายใหม่นะครับ
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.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  But I'm a heavyweight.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  Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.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 
ก็ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลอง ทดสอบปรับผ้านุ่มดูว่า ใช้งานได้ไหม นี่นะครับ เนี่ยลองเปิดดู น่าจะเป็นน้ำล้างมั้งนะครับ เดี๋ยวต้องปิดฝาก่อนหรือเปล่า ลองดูว่า ไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่ อ๋อ นี่ต้องกดเพิ่มนี้ก่อน นี้เราก็เอา ล้างนี่ ครั้งเดียวพอ โอเคได้13ครั้งเดี๋ยวลองดูใหม่หน่อย โอเคเดี๋ยวทดสอบดูสิ เดี๋ยว มันไหลตรงไหนวะ นี่ มาแล้ว เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เครื่องซักผ้านะฮะมีอาการที่แบบว่า ซักแล้ว ปรับผ้านุ่ม ใช้งานไม่ได้นะครับลองวิธีที่ผมแนะนำได้เลยนะครับหรือว่าใครที่สงสัยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะเข้ามาแนะนำนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะไม่เชี่ยวชาญเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า อันไหนรู้นะครับถ้าเพื่อนๆถามมานะครับก็จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม รับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ